คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมในทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มาสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางก็ไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับเมื่อวานให้เด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับเจ็ดนะครับสี่นอยเข้าสามนอยเด้งๆแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับแอดบวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมนำมาสายวิ่งสายรูดนี่รูดศูนย์กับห้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่สำหรับห้าก็จะมีห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หกนะครับเจาะสี่คู่ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สามตัวเด่นนะครับหนึ่ง เจ็ด ห้านะครับสาม ศูนย์ สามนะครับ หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ห้านะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ให้สี่คู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ